อ่ะใหม่ค่ะ วันนี้มาในธีมแบบสวยหวานเคลือบช็อกโกแลต
ค่ะใช่ค่ะวันนี้ก็มาในธีมของช็อกโกแลตจริงๆค่ะชุดยังชุดยังเป็นช็อกโกแลตเลยค่ะก็วันนี้ดีใจค่ะที่ได้มาเปิดงานค่ะแล้วก็จะเชิญชวนทุกคนนะคะในในเดือนแห่งความรักค่ะถ้าเดือนนี้เนี่ยคิดถึงก็ต้องคิดถึงช็อกโกแลตใช่ไหมคะเพื่อจะให้คนรักก็ที่นี่ตอบโจทย์มากๆค่ะแล้วก็มีขนมหลากหลายมากๆเมื่อกี้เดินนี่แทบแบบแทบไม่ได้ดูทางเลยค่ะเดินแล้วก็เอะ แบบว่าดูดูตามร้านต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแต่ละอย่างมันน่าทานมากๆค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนให้มากันนะคะเพราะว่าก็งานนี้ก็ จัดจัดในเดือนนี้ด้วยค่ะก็อยากให้ทุกคนมากันเยอะๆค่ะ
ค่ะเดือนแห่งความรักแล้วนี่
มี
มีมีไปไหนบ้างไหมคะ
โปรแกรมความรักเขาบ้างไหมคะปีนี้
โอ้สงสัยจะรักกับงานจริงๆอะค่ะคราวนี้ทำทำงานค่ะทำงาน
อืมค่ะคือไม่ทุกๆปีนี้ไม่เคยมีแบบว่า moment เหมือน
โอ้ มี ค่ะ
สวีทหวาน
มีกับคุณแม่เนี่ยแหละค่ะ
แต่กับหนุ่มๆไม่มีเลยเหรอ
เออหนุ่มๆไม่ไม่ไม่เคยไม่เคยมีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่มี ไม่มีค่ะอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไง
อ
เออ
แสดง
า
เรา
ว่าอยาก
เราเคยรู้สึกไหมว่าเห็นเพื่อนๆหรือใครคนอื่นๆที่แบบ
หึ
เออ
วันวาเลนไทน์ว่าเป็นโม
ไม่เห็นเลยค่ะเพื่อนหนูกับพี่ก้าวก็เขาก็ไม่มีใครให้ก็ให้กันเองนั่นแหละค่ะ
เออ
<laughs> ก็อยู่กันอยู่กันอย่างเงี้ย
แล้วได้เห็นคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากมี moment แบบวาเลนไทน์ไปหวาน
ที่เขามีคู่กันมีอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็คิดว่าสักวันจะมีบ้าง
อืม
ค่ะ
แสดงว่าอยากอยากมี moment แบบนั้น
<laughs> เพ้อไหมคะเพ้อดูเพ้อสักวันน่าจะมี
อยาก แสดงว่าอยากมี moment แบบนั้นบ้าง
โหอยากไหมก็อยากค่ะแต่ ยากเหลือเกิน
หนุ่มไม่กล้าเข้ามาจีบหรือเปล่าคะ
<laughs> ใช่ ก็ไม่ทราบเลยค่ะไม่ทราบเลย
ยาก ยากเหลือเกินนี่คือเรายากหรือพี่ก้าวยากคุณแม่ยากอะไรอย่างงี้ไหม
ยากยากไปหมดยากยากทุกอย่างเลย
ผ่านกี่ด่าน
หลายหลายด่านมากเลยค่ะหลายด่านแต่มันมันไม่ยากหรอกค่ะถ้าแบบเป็นคนที่เขาอยากจะ
ด่านไหนหนักสุด
อยากจะจะเข้ามาจริงๆมันไม่มียากใช่
จริงๆใหม่อยากมีแฟนบ้างไหมเอาจริงๆอยากมีแฟนกับเขาบ้างไหมเพราะโสดนานมากเลยเนี่ย
จ๋า มันอยากมีแฟนไหมอะคะ ตัวเราไม่คิดอะไรแต่พี่ก้าวก็พยายามจะไล่ให้ไป
อ้าว
<laughs> พี่ก้าวบอกว่าเมื่อทานข้าวด้วยกันทุกเย็นเลยช่วยเอานางไปทีใครก็ได้อะไรเงี้ยแต่ไม่ไม่หรอกค่ะ
แสดงว่าคนเราอาจจะคิดว่าพี่ก้าวแบบห่วง จริงๆไม่ได้ห่วง
อืมเป็นห่วงเหรอคะเป็นห่วงเขาเรียกว่าแบบเหมือนเป็นห่วง
แต่มีแฟนได้
แต่ไม่ได้ห่วง
แต่ไม่ได้ห่วงเป็นห่วงค่ะซึ่งหมายมองเป็นสิ่งที่ดีค่ะเพราะว่าเราเองเราดูคนไม่ค่อยเก่งก็ถือว่ามีคนมาดูด้วยคุณแม่ก็ช่วยดูก็โอเคค่ะ แต่ว่ามันก็เลยกลายเป็นว่าไม่มีเลยแค่นั้นเอง
อืมอืมอืมหรือว่าเรา
ไม่เครียดค่ะไม่เครียด
เออไม่เครียดไม่เครียดไม่เครียด
มันจะต้องเป็นเรื่องที่ดีเพราะเราทำงานค่ะ
อืม
เราทำงานหาเงินมันเป็นเรื่องที่ดีค่ะ
หรือว่าเราวางสเปคไว้สูงหรือเปล่าหรือยังไง
ค่ะวางสเปคไว้สูงไหมอะคะ เอาจริงๆชอบไม่ไม่ชอบเหมือนทุกคนละค่ะชอบแต่มันแค่ว่าช่วงนี้ทำงานค่อนข้างค่อนข้างเยอะไม่ใช่ช่วงนี้ก็ช่วงหลังตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็ทำงานอะไรเงี้ยค่ะก็เลย
อืม
อาจจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลาแล้วตัวใหม่เองไม่ไม่ค่อยได้ไปไหนด้วยค่ะ
อืม
ไม่ได้ไปสถานที่ไหนเลยก็ทำงานเสร็จก็กลับบ้านแค่นี้เองอืม
แต่ก็ไม่เหงาเนาะ
ไม่ค่ะ เพื่อนเนี่ยค่ะ มางานพี่ๆเยอะมากเลยอ่ะวันนี้ก็หายเหงาละ
อืมถามถึงละครนิดนึงตอนนี้ถ่ายเรื่องถ่ายทำ
เริ่มถ่ายทำแล้วค่ะ เริ่มถ่ายทำ
ทั้งสองเรื่อง
ทั้งสองทั้งสองเรื่องค่ะเอ่อ เจ้าเวหาเนี่ยตอนผู้ครองฟ้านะคะ ใหม่ก็จะมีแบบช่วงนี้เป็นเป็นถ่ายของ ตอนอื่นก่อนอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราเองตัวเราเองเราเป็นลูกน้องของของพี่อ้ำอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีแบบไปแซมแซมบ้างแซมแซมแบบในในตอนของทั้งพี่นุ่นแล้วก็พี่แผนบ้างค่ะ ส่วนเพลิงนารีก็ ก็ถ่ายค่ะถ่ายก็เปิดกล้องไปไปไปหลายหลายหลายคิวอยู่เหมือนกันแล้วค่ะ
ต้องเจอทีมงานใหม่ๆนักแสดงที่เราเออต้องปรับตัวอะไรยังไงบ้าง
ปรับตัวได้ยัง
เหมือนเหมือน คือที่จริงแล้วการทำงานทุกที่ก็ต้องปรับตัวนะคะ ทุกกองแหละค่ะไม่ว่าจะเป็นที่ไหนแต่ว่า มันก็มันก็สนุกดีได้ได้เจอคนใหม่ ๆ แล้วก็ได้ได้ได้ปรับตัวเข้าหาหลาย ๆ คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีค่ะ แล้วหนูโชคดีด้วยหนูเจอทีมงานน่ารักค่ะ ทีมงานที่เขาแบบ เขาทีตเราเป็น เขาทีตเราดีอะทีตเราเป็นนักแสดงคนหนึ่งไม่ได้ทีตเราว่าเราเป็นแบบใครอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า เป็นทีมงานที่น่ารักมากๆค่ะ ก็เลยโอเค
การทำงานแตกต่างกันไหมคะกองละครที่เราเคย
ไม่หรอกค่ะเหมือนเหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิม ก็ก็ทุกที่น่ารักหมด ทุกที่น่ารัก
นักแสดงต้องปรับตัวด้วยไหมคะพี่เอก
กับนักแสดงถ้าคนไหนที่เรายังไม่เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องมีมีปรับตัวบ้างค่ะ แต่ว่าเราโชคดีอีกอะค่ะ ที่ได้เจอคนที่เก่งๆ มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็ช่วยเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาใหม่แต่ว่าเห็นช่วงนี้ก็ซ้อมคอนเสิร์ตหนักเนาะเพราะว่าใกล้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงคะเต้น
สนุกมากแบบ สนุกจริง ๆ ค่ะ คือตอนนี้แบบว่าถ้าถ้าซ้อมอ่ะหนูไม่ค่อยชอบซ้อมคนเดียวชอบซ้อมกับพี่เบิร์ดแล้วพี่เบิร์ดเสบียงแน่นมากค่ะแบบว่าของของกินมาเยอะมาก
ยิ่งหนัก ขึ้นไหมคะแบบว่า
แบบ ต้องให้เวลามากๆเลยค่ะ เพราะว่า อย่างที่บอกค่ะ ไปบอกไว้เยอะว่าเราเราชอบเต้น
จัดหนักเลย
<laughs> พี่เบิร์ดก็เลยจัดให้ว่าแบบว่าเต้นเยอะมากๆค่ะ ก็เลยนิดนึงกลัวกลัวจะกลัวจะตื่นเวที เพราะว่าเราก็ไม่เคย ไม่ไม่ค่อยได้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดครั้งแรกด้วยก็ เราก็เลยรู้สึกต้องทำให้เต็มที่มากๆ เต้นเยอะมากค่ะ เต้นเยอะมาก
ชมว่าใหม่แบบว่า
ขอบคุณมากค่ะ คือเราถ้าสมมติเราไม่เก่งมากเราก็ต้องเอาความอึดเนี่ยแหละค่ะ เข้าสู้ เหมือนแบบเราต้องไม่บ่นนะคะ ต้องเราต้องซ้อมแบบซ้อมจนกว่าจะได้อะค่ะ ซ้อมให้ได้แล้วก็ แล้วโชคดีด้วยค่ะ เพราะว่า ถ้าซ้อมเอ่อครั้งไหนที่มีพี่เบิร์ดจะเป็นครั้งที่ง่ายมาก เพราะว่าพี่เบิร์ดจะเหมือนเขาจะ จับมือแล้วก็ไปด้วยกันนะคะเขาจะคอยอยู่ สายตาเวลามองกันเขาจะคอยเหมือนเป็นเขาจะคอยสอนเราด้วยค่ะว่า อยู่บนเวทีจะอุ่นใจถ้ามีพี่เบิร์ดอะไรเงี้ย อืม
ตอนนี้
ตอนนี้แปดสิบค่ะ
อีกยี่สิบไปไหน
หาไม่เจอ ยี่สิบหาไม่
เริ่มแบบติวอะไรหรือยังท่าตรงท่าเต้นโอเคบ้าง
ขา
เริ่มแบบติวเต้นโอเคบ้าง
ตอนนี้อะค่ะตอนนี้ ตอนนี้คือทุกเพลงเนี่ยเคลียร์หมดแล้วค่ะได้ได้ท่าเต้นหมดทุกเพลงแล้วแต่เหลือแค่ว่า ต้องมีการซ้อมร้องด้วยค่ะซ้อมร้องซ้อมเต้นแล้วก็ต้องต้องจำให้ได้เดี๋ยวไป run through อีกทีก็ต้อง ดูด้วยว่าบนเวทีเป็นยังไงไงค่ะ
เรียกว่าเวทีนี้จะเห็น step ใหม่แบบ
เต็มที่เลยมะ
จริงค่ะ
เต็มที่เลยใช่ไหม
จริงค่ะถ้าใหม่ตีลังกาได้ใหม่ตีแล้วค่ะ
อืมอย่าพูดไปนะ
ไปตีลังกาอุ้ยไม่ไม่เอานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เบิร์ดให้ตีนะ
พี่เบิร์ดจัดให้
ไม่ไม่เอาค่ะแต่ว่าแต่ว่าหนูจะทำเต็มที่ค่ะใหม่จะพยายาม entertain พี่ๆทุกคนที่ไปดูกันให้ ให้มาแบบสนุกแล้วก็มาเต้นกันเพราะว่าไม่ได้มีแค่ part ใหม่ part เดียวค่ะ part ใหม่เป็นแค่เป็น part ดิสโก้ค่ะแต่ว่ามี part อีกหลาย part และมี นักร้องที่มีความสามารถทุกคนแบบหลายๆคนมาอะไรเงี้ยค่ะหนูก็หนูก็เป็นแค่ส่วนเล็กๆที่ไปแจมเท่านั้นเองอืม
อืมชอบไหมคะพอได้มาเต้นได้มาลองได้มา
เอาจริงๆแล้ว ถ้าได้ทำอย่างนี้แล้วรู้สึกชอบค่ะมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับใหม่มากๆค่ะเพราะว่าตัวเองก็ได้ได้เล่นละครได้เล่นหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็เป็นศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งเลยค่ะเป็นเป็นอีกแบบแล้วเรารู้สึกเราโชคดีจังที่เราได้ทำอะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่า คิดไม่คิดว่าในชีวิตจะได้ทำอะไรแบบนี้อีกแล้วด้วยเพราะถือว่าเป็นโอกาสที่เข้ามาแล้วก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
อืมค่ะแต่แต่ถึงแม้ถึงแม้จะจบคอนเสิร์ตแต่เราก็ยังจะฝึกฝนหรืออะไรยังไงต่อไป
ฝึกฝนค่ะก็ต้องฝึกฝนไปค่ะเพราะว่าเป็นคนที่ชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแล้วก็ บางงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เกี่ยวเกี่ยวกับการเต้นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมไม่
พี่เบิร์ดมีจองตัวไว้คอนเสิร์ตหน้า
หรือมี
ต่อไปเลยไหมคะ
ยังเลยค่ะยังเลยคอนเสิร์ตนี้เอาเอาเอาคอนเสิร์ตนี้ก่อน
เออหรือมีใครแบบว่ามีแบบว่า จีบไหมแบบไป
<laughs> ยังไม่มีเลยค่ะ
ร่วมงานแบบเกี่ยวกับให้เต้นหรือมีกิจกรรมอะไรยังไง
ยังไม่มีค่ะก็มีอันเนี้ยแหละค่ะที่
อืม
ที่ตอนนี้เต็มที่มากๆแล้วก็หมายว่าใหม่ซ้อมเยอะแล้วนะแต่ว่าใหม่สู้พี่เบิร์ดไม่ได้จริงๆค่ะพี่เบิร์ดซ้อมคือพี่เบิร์ดจำสามสิบกว่าเพลงอะค่ะใหม่จำแค่ไม่กี่เพลงเองพี่เบิร์ดเก่งมากๆแบบ
อืม
คือทำได้ยังไงอะค่ะใหม่ใหม่ถามใหม่มองหน้าพี่เบิร์ดแล้วใหม่ถามว่าพี่เบิร์ดทำได้ไงคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่เบิร์ดก็ตอบมาว่าพี่เบิร์ดรักแค่นี้ก็โอ้จบละ <laughs> พี่เบิร์ดรักในสิ่งที่ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ประสบได้อยู่ใกล้ชิดพี่เบิร์ดได้อะไรเรียนรู้อะไรจากพี่เบิร์ดบ้างคะที่ที่หลายๆคนเรียกว่าแบบเป็นซุปเปอร์สตาร์เนอะ
ใช่แล้วก็ ได้เยอะค่ะ หมายว่าใหม่ได้ได้มาก
อืม อืม
มากกว่าที่ใหม่ไปหาเองแบบไปเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือการได้อยู่ใกล้ชิดพี่เบิร์ดได้ได้ฟังสิ่งที่พี่เบิร์ดสอนมันมันเหมือนมันเติมไฟให้ให้กับใหม่อะให้ทำงานแล้วเรามีแรงที่ทำ
อืมอืม
ในทุกวันอย่างเต็มที่เพราะแต่ละครั้งที่เจอพี่เบิร์ด energy เยอะมากค่ะเป็นคนที่ทำแล้วทำด้วยใจรักอะค่ะมันก็เลยส่งมันเหมือนเราก็ได้รับรับพลังนั้นมาด้วยมั้งคะทำให้เราทำอะไรด้วยแบบเราก็นั่งกลับมาคิดกับตัวเองว่า นี่สิเขาถึงแบบเขาถึงเป็นซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทยอะไรเงี้ยอืม